สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ กลับมาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หายหน้าหายตาไป 2 เดือนนะครับ ก็4 งวดนะ ก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับ FC ที่ถามถึงกันนะครับ ก็ มี เหตุนะครับ ให้ ต้องได้พักนะครับ ก็ดูแลแม่นะครับ ซึ่งแก ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ก็ต้องการคนดูแลนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็วันนี้ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ สวัสดี FC ท่านใหม่ๆนะฮะ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ที่ยังไม่เคยดูในช่องของเรานะฮะ ทีเจ ส่องโลกเรานะครับ ก็ ดูกันให้เข้าใจดูกันให้ช้าๆนะครับ ถ้าจะ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอพื้นที่ FC ท่าน เก่าๆนะครับ มาดูกันวันนี้นะครับ เอาสูตรที่ยังเดินดีอยู่นะครับ ถ้า FC จะใช้เป็นแนวทาง เปรียบเทียบนะครับ ก็ใช้เวลา 5 นาที 10 นาที ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับ สูตรนี้ยังถือว่า เดินดีใช้ได้นะครับ ในรอบของปีนี้นะครับ มีอะไรนะฮะตัวนี้ก็เป็นสูตร หน่วยล่างมา 1 ตัวนะครับ งวดนี้คำนวณ 1 เดือน 12 นะครับ ปี 67 มีอะไรมาดูครับ ใช้ 3 ตัวนะฮะ เราเรียกว่า 3 ตัวจะได้ง่ายนะครับ คุ้นเคย ครั้งที่ 4 นะครับ นะตัวครั้งที่ 4 นะครั้งสุดท้ายเลยนะฮะ เลขหมุนครั้งสุดท้ายเลยนะครับ เอาครั้งที่ 4 นะครับ ครั้งที่4นะครับ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งาน งวดที่ผ่านมาก็ครั้งที่4ก็เป็น547นะครับ547 547เราใช้ หลักร้อยนะครับ บวกหลัก10นะครับ บวกหลัก10หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ หลักร้อยบวกหลัก10 5บวก4นะครับ5บวก4หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ ได้เท่าไหร่บวก เพิ่มอีก5นะครับ5ตัวนี้ก็คือ คงที่เลยนะฮะ ตั้งคงที่ครับ5ตัวนี้นะครับ ตั้งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับ ผลลัพธ์ออกมา ได้4นะครับ ได้4ผลลัพธ์ออกมาได้4แล้วก็บวกนะครับ บวก4นะครับ บวก1นะครับ บวก1นะครับ4บวกขึ้นไปอีก4ก็ได้8นะฮะบวก1ได้9บวก1ก็0บวก2บวกขึ้นไปอีก2นะครับ ในกลุ่มนะในกลุ่ม5ตัวนี้นะครับ จะเป็นกลุ่มที่มานะครับในรอบปีนี้นะฮะในรอบปีนี้นะฮะถ้าเราคำนวณนะครับ คำนวณมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ นะฮะ จะเข้ามากที่สุดนะครับ จะเข้ามากที่สุด ในการคำนวณนะครับ ในวงเล็บนะครับจะเป็นกลุ่มที่ เข้ามา3ครั้งนะฮะ หลักๆเราจะใช้กลุ่มใหญ่5ตัวนี้นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็น รองนะฮะในปีนี้ จะเข้าอยู่ กลุ่มใหญ่ไม่เข้าจะมาเข้า ในวงเล็บนี้ก็ประมาณ3งวดนะครับ ก็ หลักๆเลยเราจะเอา5กลุ่มใหญ่นี้เป็นหลักนะครับตัวนี้ก็สำรองนะ จากตัวนี้ เราก็ บวกอีก1นะฮะในกลุ่มเล็กนะครับ แล้วก็ บวก2นะครับ บวก2นะครับ ไม่งงนะครับ คือในการคำนวณนะครับ กลุ่มใหญ่ 5 ตัวนะฮะกลุ่มใหญ่5ตัวนี้ จะ มานะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 70% นะฮะ น่าต้องเกินนะฮะเกิน 70% ที่มาในนี้เพราะว่าทั้งปีนี้ กลุ่มนี้2ตัวนะฮะกลุ่มหลังเนี่ยนะก็ เข้าอยู่ 2-3 งวดนะครับ ก็เกินนะฮะเกิน 70% ไปแล้วนะเอาตีเป็น 90% ไปเลยนะครับจะอยู่ในกลุ่มใหญ่นี้นะครับงวดนี้ก็จะได้ 4 8 9 0 2 นะครับ ที่เอาเป็นเด่นนะฮะ เด่นมา นะครับ เด่นมาหน่วยล่างนะครับหน่วยล่าง เด่นมาหน่วยล่างนะครับ ต่อไปนะครับ นะฮะตอนนี้เราได้หน่วยล่างนะฮะกลุ่มเด่น 4 8 9 0 2 นะครับ02นะฮะกลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มเล็ก นะฮะ ถ้า FC ชอบ ก็ จัดไปได้เหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่า7ตัวนี้แต่กลุ่มใหญ่ นะฮะจะมาบ่อยที่สุดเลยนะครับกลุ่มใหญ่5เลขนะครับ ต่อมา เรามาดู เลข ลดต้นทุนกันบ้างนะฮะตอนนี้เราเป็น สูตรหน่วยล่างนะครับสูตรหน่วยล่างนะฮะมา1ตัว สูตร ลดต้นทุน เกิน100งวด นะยังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่นะฮะ 2สูตรนะเรามาดูสูตรแรกกันก่อน งวดนี้มีอะไร นะครับ งวดนี้มีอะไร ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ ไม่มาหลักหน่วยล่าง มี3นะครับมี3มี3นะครับมี3เลขไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ ไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ FC ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ ดูช้าๆให้เข้าใจนะครับดูให้ช้าๆให้เข้าใจนะครับ3ไม่มาหน่วยล่าง ก็จะมี10ชุดเลยนะครับ10ชุดเลยนะครับ ตามนี้นะครับ3ไม่มา หน่วยล่างนะครับสูตรนี้เกินร้อยนะฮะยังเดินอยู่นะครับปีนี้ ยังเดินอยู่นะครับ ต่อมาอีกหนึ่งสูตรนะครับอีกหนึ่งสูตร มี10ชุด ไม่มานะครับ10ชุดไม่มา ล่างนะครับ10ชุดไม่มาล่างนะครับ10ชุดไม่มาล่างนะครับ ไม่มาล่าง นี่คือ10ชุดไม่มาล่างนะครับ ไม่มาล่าง มี07นะครับ18 29 30 41 52 63 74 85 96นะครับ เป็นสูตรลดต้นทุนนะครับ FC นะ สูตรลดต้นทุนนะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ดูกันไปช้าๆนะครับ เป็นสูตร ลดต้นทุนนะครับ ไม่มาล่างนะครับ นะครับไม่มาล่างดูเป็นหัวข้อไปนะครับตัวนี้ก็1สูตรนะครับ อย่างนี้นะ FC ท่านใหม่ๆนะฮะตัวนี้ก็1สูตรนะครับข้างบนนี้นะครับ ตัวนี้สูตรลดต้นทุน นะฮะ เกิน100งวดนะครับล่างไม่มาหลักหน่วยก็คือ3งวดที่1เดือน12 67นะครับ 10 ชุด นะฮะไม่มาล่างนะฮะไม่มาล่างนะครับ นี่หนึ่งสูตรนะครับก็ยังเดินดีอยู่นะฮะ FC ก็พิจารณาดูนะครับ ถ้ามีเลข คู่ไหนตรงใจ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับทุกสูตรเราคำนวณ นะฮะมาตามสูตร สูตรของทางช่องเรานะครับจะเป็นสูตรระยะยาว นะฮะไม่ใช่ระยะสั้นนะฮะทุกสูตรเกิน10งวด ก็ เราจะใช้การคำนวณ ในการตัดสินใจนะครับมันจะได้ ง่ายนะครับเราจะเอาประวัติ เขายาวๆมาคำนวณนะครับ ต่อมานะครับมีสูตรอะไรอีก ตัวนี้ไปแล้วนะครับสูตร ทั้งหมด3สูตรแล้วนะครับมีสูตรอะไรมาดูกันต่อ ตัวนี้20ชุด ลดต้นทุนจะไม่มาล่างนะครับ อีก2สูตรนี้ ก็ให้ FC พิจารณาเอานะฮะ2สูตรนี้2สูตรที่จะเปิดให้ดูนี้เป็นของปีนี้นะครับของปีนี้ เขายังเดินอยู่ที่เดินคือลดต้นทุน จะไม่มาล่างนะครับตามหัวข้อนะครับ2สูตรนี้แต่ละปีนะครับ เขาจะหลุด1ปีมี24งวดเขาจะหลุด1งวด2งวด3งวด สูงสุดจะไม่เกินนี้นะครับFC ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า1ปี24งวด เขาหลุด1งวด เขาจะเป็นสูตรลดต้นทุนให้เรา23งวดโอเคไหม เขาหลุด2งวดจะเป็นสูตรลดต้นทุนให้เรา22งวดโอเคไหมนะครับ เขาหลุด3งวดเขาจะเป็นสูตรลดต้นทุนให้เรา21งวด พอรับได้ไหม ลองดูนะครับปีนี้ เขายังเดินอยู่ที่เป็นสูตรลดต้นทุนนะฮะ จะไม่มาล่างเขาเดินมาแล้วนะครับ ก็งวดนี้จะเป็นงวดที่22นะครับว่าเขาจะยังเดินต่อหรือไม่ นะฮะ FC เอาไว้พิจารณานะครับ นะฮะ20 คู่นะครับมีเลขอะไรมั่งมาดูกันนะครับ ถ้าชนเลขในใจ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับว่าเขามีเลขอะไรมั่ง10 10 10 10นะตัวนี้10 10 คู่แรก เป็นเลขเบิ้ลซะด้วยนะครับเป็นเลขเบิ้ลซะด้วยงวดนี้นะครับ ว่าเขาจะยังเดินต่อไหมนะฮะอย่าลืมนะ FC นะเป็นสูตรลดต้นทุนจะไม่มาล่างนะครับ ข้างบนนี้แถวกลางนี้นะฮะจะเป็นสูตรเกิน100งวด นะที่เขายังเดินอยู่ เป็นสูตรลดต้นทุน ไม่มาล่างนะครับ20 คู่ต่อมานี้จะเป็นของปีนี้นะฮะ ตามประวัติที่ เล่าให้ฟังไปนะครับ เลขเบิ้ลก็มี10 คู่งวดนี้นะครับ จะไม่มาล่าง ตรงใจ FC ถ้าเป็นเลขในใจก็บริหารจัดการเอานะครับ เขาจะไม่มานะครับว่าเขาจะยังเดินต่อ งวดที่22หรือไม่นะครับ อีก1คู่ อีก1ชุดนะอีก1สูตรนะฮะ แถวนี้จะเป็น1สูตรนะครับและอีก1สูตรนะครับ มีเลขอะไร มีเลขอะไรนะฮะ20ชุดลดต้นทุนจะไม่มาล่างนะครับ จะไม่มาล่าง ก็มี02 13 24 35 46 57 68 79 80 91นะฮะ ทั้งหมดก็จะ20คู่นะฮะFC ท่านใหม่ๆไม่งงนะครับให้ดูเป็นสูตรๆไปนะครับ อันนี้ก็1สูตร แถวนี้ก็1สูตรนะฮะ อันนี้ก็1สูตรนะฮะ บางครั้งเลขมันอาจจะมาตรงกันก็เป็นผลดีเพราะเราเป็นเลขลดต้นทุนนะฮะแต่ละสูตรนะครับ ตัวนี้เป็น หลักหน่วยล่างนะครับเลขที่จะมาเป็นหลักหน่วยล่างนะครับของวันนี้เขายังเดินดีอยู่นะครับ ยังเดินดีอยู่ นะ FC ท่านใหม่ๆก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็น สูตรเด่น หน่วยล่างข้างบนนะครับข้างบน ลงมาก็จะเป็น สูตรลดต้นทุนนะครับ สูตรลดต้นทุนเกิน100งวดนะครับที่เขายังเดินอยู่นะฮะ20 คู่นี้ จะเป็น สูตรลดต้นทุนนะฮะที่เขาเดินมา21งวดของปีนี้นะครับเข้างวดที่22เขายังจะเดินต่อหรือไม่ ชนเลขในใจนะฮะคู่ไหนชุดไหนชนเลขในใจของ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับ กันไว้ได้นะครับกันไว้ได้ ถ้าเป็นชนเลขในใจนะครับชนเลขในใจ ชนเลขในใจ ครับ ทั้งหมด ก็มีนะฮะ1สูตร สูตรนี้ก็2สูตรนะฮะ ช่องนี้ก็2สูตรต่อมานะครับต่อมา เราได้ เด่น หน่วยล่างที่จะมานะครับหน่วยล่างที่จะมาแล้วนะครับ สูตรลดต้นทุนเราก็ได้แล้วนะครับ40 คู่ถ้าเขายังเดินต่อนะครับเราก็ได้ลดต้นทุนไป40 คู่40 ชุดนะครับ มาดู หลัก10ที่ยังเดินดีกันมั่งนะครับหลัก10ที่ยังเดินดีกันมั่งมีอะไร มีอะไร มีอะไร หลัก10ล่าง เด่น มีอะไรนะครับ มีอะไร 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 เห็นไหมครับ หลัก10ล่างเด่นมีอะไร มีอะไร ชุด หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างถ้างวดนี้เขายังเดินต่อนะครับ เดี๋ยวงวดหน้า จะเอาสูตรมาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นหลัก10ล่างนะครับ จะได้อยู่5ตัวนะครับ เขายังเดินดีอยู่นะครับ5ตัวนี้นะครับ เขายังเดินอยู่นะครับ แล้วเราก็มาจับ ชุด กันดูนะครับว่าเขายังจะเดินต่อไหมนะครับ เด่นนะครับก็มี6 7 8 9 0นะครับ ถ้างวดนี้เขายังเดินต่อนะครับเด่น5ตัวนี้นะครับ งวดหน้าเรามาดู เอาสูตรให้มาฝากกันนะครับมี นะครับ ตัวเด่น คือ 0นะครับ จะได้6 7 8 9 0นะครับ ตัวเด่น ตัวเด่น0กับ6นะครับ0กับ6 0กับ6 0 กับ 6 2 ตัวที่เด่นนะครับจับชุดมาก็มี 02 04 05 62 64 65 นะครับ ตรงนี้ แต้มรวมล่างนะครับ จะอยู่ที่ 2 3 4 5 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 นะครับ เรียงกันเลยนะครับ ถ้าเขายังเดินนะฮะแต้มรวมยังเดินและก็หลัก 10 ล่าง งวดหน้าเรามาเจอกันนะครับเรามาเจอกัน ชุดนี้เป็นชุดรองนะฮะชุดรอง 8 2 8 4 8 5 นะครับเอามาไว้ให้ FC พิจารณากันดูมีเลขในใจไหมนะครับ ลองดูนะฮะเราจับคู่มาลองดูนะครับเพราะว่าหลัก 10เขายังเดินอยู่ ถ้าหลักหน่วย ล่างยังเดินอยู่นะครับ กลุ่ม 5 ตัวนี้นะครับแต่ว่าได้ 7 ตัวนะครับ ประวัติของ 2 ตัวในวงเล็บก็คือ งวดปีนี้นะฮะเขาเดินมา 3 งวดนะฮะ3 งวดแต่ กลุ่มใหญ่ เขาจะเดิน เยอะนะฮะเราก็เน้นที่กลุ่ม ใหญ่นี้ก่อนนะครับ4 8 9 0 2นะฮะหลักหน่วยล่างนะครับ กลุ่มนี้ถ้าชอบ FC ถ้าชอบก็เอา ได้นะครับ เอามาใช้ เพราะว่า ตัวนี้จะรองนะฮะ เราได้หลัก 10 5 ตัวนะครับก็มาจับชุดเด่นก็คือ0กับ6นะครับ ถ้าทุกสูตรเขายังเดินดีนะฮะ สูตรหลัก 10 งวดหน้าแล้วก็ แต้มรวมล่าง ก็ งวดหน้ามาเจอกันนะครับก็ ขอถือสวัสดีปีใหม่นะครับโอกาสนี้เลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็คิดสิ่งใด ก็ให้สมปรารถนา มีโชคมีชัยมีความสุข ในปี 2568 นะฮะ เราเอากันตั้งแต่นี้เลยนะฮะ1 ธันวาคมนะฮะก็ถือโอกาสเป็นฤกษ์ งามยามดีของปี 2568 เลยนะครับก็ ขอบคุณ FC นะฮะท่านไหนที่คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับก็ ไม่ได้หายไปไหนก็ติดธุระ จำเป็นอย่างที่ว่านะครับ ก็ คอมเมนต์คำถาม FC ถ้าเข้ามานะครับถ้าผมเจอนะฮะ ก็ มีเวลาก็ตอบให้ FC นะครับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาก็ดู ก็แล้วกันนะครับในโทรศัพท์ ผมจะเห็นแล้วผมจะตอบ จะลงอะไรถ้าไม่ทันก็จะลงไว้ให้นะครับ ก็ โชคลาภโชคดีเป็นของ FC ทุกท่านนะครับ แล้วเราค่อยมาเจอกัน หลัง สลากรัฐบาลออกกันนะครับ สวัสดีครับ